ป้าป๋าชื่ออะไร
จบมาเนียน
นามสกุล
นอนขา
โอ้แม่ชื่อ
ซื้อแม่บ่บอก
จำแม่มันมีหลายคนป่ะฮะจำไม่ได้บ่
ลืมซ่อมมันแล้วเพิ่น
ว่าแม่ชื่ออะไร
มนุษย์
โอ้น้องนุช
น้องนุช
แม่ลงนุช
ป่านมีหลายคนป่ะนั่นเนาะ ยิ้มหน่อยลูก รักพ่อไหม
รักค่ะ
รักมากไหม
รักมากๆค่ะ
นี่แล้วเราจะรักตลอดไปไหม
ตลอดเลยค่ะ
โอ้ พูดภาษาอังกฤษหน่อยลูกแมว
Cat
โอ้นั่น ช้าง
Elephant
นี่เสือ
Tiger
เนี่ยลิง
Monkey
ลิง
Monkey
พูดผิดหรือเปล่า
เอาละ ไม่ต้องย่ำดอก
<laughs>
ย่ำตัวอื่นยังไม่ย่ำตัวนี้ ฮะเอา
500 บาทเอาน้องระเบิดก่อนลูก
ยังกอกกาแฟ
จ้าเดี๋ยวจ้าก่อนลูกจ้าจ้าสวยๆบอกเบอร์กาแฟมาก่อน
คือพ่อถามเบอร์กาแฟ
ใครอยากได้กาแฟตัวนี้โปรโมชั่นถึงวันที่15นะครับ3แถม1เป็น4นะครับในราคา 1,000 แถมแก้วอีกคนไหนอยากจะซื้อบัตรเหมาบัตรหรือซื้อกาแฟเบอร์โทร0
619191915
0
061919115
ไปเขาข้อกันมานี่